สดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับรายการ I Love Japanese นะคะ ตอนนี้ไมค์ก็อยู่ที่ เมืองทากายาม่านะคะ แถวๆนี้ก็คือเขาบอกว่าเป็นเหมือนแบบ little kyoto นะคะ เป็นแบบเมืองเก่าๆ มีช่วงนี้มีซากุระ มีบ้านเมืองสวยงาม น่ารักน่ารักสไตล์ญี่ปุ่นมากมาย แล้วก็มีคนนักท่องเที่ยวคนต่างชาติมาเต็มไปหมด เพราะฉะนั้น วันนี้จะมาสอนคำว่าคนต่างชาตินะคะ คนต่างชาติภาษาญี่ปุ่นพูดว่าไกโกกุจินนะคะไกโกกุจินไกโกกุจินนะคะ กาอิโกกุจินนะคะไกโกกุจิน เพราะว่าคนต่างชาตินะคะ พวกเราก็เป็นคนต่างชาติ แล้วถ้าเราจะบอกว่าฉันเป็นคนต่างชาติใช่ไหม เราก็จะพูดว่า วาตาชิวะไกโกกุจินเดสนะคะวาตาชิวะไกโกกุจินเดส ก็ ลองจำไปใช้กันดูนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย